ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
เดี๋ยวตอนนี้มะลิจะพาไปดูของกินของใช้ที่เราทำไว้ใช้ในบ้านเราเองนะคะ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ อันสิ่งแรกก็จะเป็นผงสีฟันนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะแปรงฟันนะคะ เราทำเป็นผงสีฟันนะคะ เป็นผงสีฟันสมุนไพร ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เวลาเราอาบน้ำตัวนี้ไม่ได้ทำเอง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สบู่ในการอาบน้ำเราก็จะใช้เป็นผงถั่วเขียวนะคะ ใช้ถั่วเขียวที่เรากินกันเนี่ยแหละ ที่เราเอามาต้มน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะ เป็นถั่วเขียวแล้วเราก็เอามาใส่เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียดนะคะ มันก็จะเป็นผงๆ เป็นเหมือนแป้งอะค่ะ แล้วก็มีความเป็นแบบเป็นเม็ดเล็กๆ ถ้าเขาบอกว่าจะเป็นเหมือนอะไรนะ เม็ดบีด เอาไว้ขัดหน้า เอาไว้สครับหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ถั่วเขียวตัวเนี้ยเป็นเอ่อเป็นแทนสบู่ได้ เป็นโฟมล้างหน้าได้นะคะ ก็จะปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นมะกรูดแก้ไอ เป็นมะกรูดแก้ไอนะคะ ที่เราใช้ชิ้นเนื้อมะกรูด นี่จะให้ดู เป็นชิ้นเนื้อมะกรูดนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอคำ คือใช้ทั้งเปลือกใช้ทั้งเนื้อเขาเลย แต่ว่าเราแกะเม็ดออกนะคะ แล้วก็แกนกลางเขาออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใช้มะกรูด แล้วเราก็หมักกับน้ำตาลอ้อย ใช้มะกรูดสามส่วน ใช้น้ำตาลอ้อยหนึ่งส่วน แล้วก็หมักทิ้งไว้ในโหล ในโหลแก้วนะคะ ทิ้งไว้สักสามเดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ มันจะมีน้ำออกมา ซึ่งน้ำอันเนี้ยเราก็ใช้เป็นยาแก้ไอ เป็นแบบน้ำได้นะคะ ก็สามารถจิบได้ เด็กๆจิบได้ ผู้ใหญ่ก็จิบได้นะคะ อันนี้จะเป็นสบู่ ใช้ล้างจานก็ได้นะคะ ใช้ซักผ้าคีริ้ว หรือถุงเท้า หรืออะไรที่มันสกปรกมากๆ เป็นคราบมากๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้จากน้ำมันใช้แล้วที่เราทำกับข้าว เอาน้ำมันนั้นนะค่ะ กลับมาทำสบู่ได้ ก็ส่วนผสมมันก็มีแค่น้ำมันใช้แล้ว แล้วก็ใช้โซดาไฟ แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นเอง สามอย่างก็สามารถเป็นสบู่แบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้ เวลาใช้ก็ใช้แค่สกอตไบรท์มาถูเขา แล้วเราก็เอาไปล้างจาน มันก็จะเกิดฟอง เวลามันทิ้งลง ทิ้งลง ท่อระบายน้ำมันก็ปลอดภัยนะคะ น้ำมันที่เราใช้ก็สามารถใช้ได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช น้ำมัน น้ำมันหมู หรือน้ำมันมะกอก น้ำมันอะไรที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้วที่เราจะต้องแบบทิ้งลงไปนะคะ กรองใส่หม้อไว้ไม่เอาตะกอนของมัน แล้วก็แค่กรองไว้แล้วเราก็เอามาทำสบู่ได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะมาริจะมาลองสาธิตนะคะ วิธีการทำน้ำยาอเนกประสงค์ให้ดูนะคะ น้ำยาอเนกประสงค์ที่มาริทำนะคะมาริใช้ในบ้านของมาริเนี่ยใช้ทั้งล้างจานนะคะ ใช้ทั้งซักผ้า แล้วก็ใช้ล้างห้องน้ำด้วยนะคะ ใช้สามอย่างเลยโดยที่เราใช้แค่ตัวเดียวเลย ไม่ต้องไปซื้อ ผลิตภัณฑ์หรือว่าซื้อสินค้ามา สามสี่ อย่างมาใช้นะคะอ่าอันแรกจะเป็น เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ จะเป็นน้ำยาเรียกว่าหัวเชื้อ นะคะ ซึ่งเราก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วๆไปนะคะ แถวบ้านหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็สะดวกเนาะในออนไลน์ก็มีพิมพ์ว่า เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เขาจะขายเป็นโลโล อันนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือก็ใช้เกลือ เกลือแกงทั่วๆไปที่เราทำกับข้าวอะค่ะ เป็นเกลือที่เป็นถุงเล็กๆอย่างนั้นก็ได้นะคะ ใช้เกลือหนึ่งกิโล ใช้น้ำห้าลิตรนะคะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ ให้เกลือละลายก็ได้แล้วนะคะ ก็จะได้น้ำเกลือ อันนี้เป็นตัวอย่างแค่เป็นสัดส่วนแค่เล็กๆนะคะ แต่เราทำสัดส่วนใหญ่ๆได้เลย ต่อไปก็จะเป็นน้ำด่าง น้ำด่างอันนี้ก็เกิดจากน้ำขี้เถ้านะคะ เราก็เอาขี้เถ้านั้นนะคะหนึ่งโลกับน้ำห้าลิตร มากวน ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ปล่อยให้ขี้เถ้าเขาจมนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นน้ำใสๆแบบเนี้ย เราก็กรองน้ำใสๆอย่างเนี้ยเอาออกมาใช้นะคะ ก็ใช้น้ำขี้เถ้าห้าลิตรเหมือนกัน เมื่อกี้น้ำเกลือก็ห้าลิตรเนาะ น้ำขี้เถ้าก็ห้าลิตรนะคะ อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นน้ำหมัก จากเปลือกสับปะรดค่ะ อ่า สับปะรด สามโล น้ำตาลหนึ่งโล แล้วก็น้ำสิบลิตรนะคะ ต่อไปนะเริ่มนะคะ เริ่มจากเอา เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ มาเทใส่กะละมังนะคะ หรือใส่ถังก็ได้นะคะ แล้วแต่จะมีอะไรนะคะ เขาจะเป็นตัวเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อยนะคะ ข้นๆ เราก็ใช้ไม้กวนนะคะ กวนให้เขาเป็นขาวๆ เดี๋ยวกวนแป๊บนึงเขาจะขาว เริ่มขาวแล้วเห็นไหมคะ ไม่ยาก ก็เทตัวแรกลงไป แล้วก็กวนให้เขา เข้ากัน อ่าฮะ เนี่ยเขาเริ่มแล้วเข้ากันแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเราก็เทส่วนส่วนที่สองนะคะ เป็น น้ำด่างที่ทำจากน้ำขี้เถ้านะคะ ก็เทลงไป ส่วนแรก ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือกวนให้เขาเข้ากัน เราไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องเรียงลำดับแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อันไหนได้ <laughs> น้ำด่าง น้ำ น้ำเกลือหรือน้ำหมักก่อนก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือแบ่ง แบ่งห้าลิตรอะให้มันเป็นสามส่วน เทส่วนแรกก่อน พอครบสามชนิดเนี่ย เราก็จะไปเทส่วนที่สองอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จะไม่เททีเดียวว่าน้ำเกลือห้าลิตรลงไป อย่าง อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อ่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำหมัก จากเปลือกสับปะรด สารผลไม้รสเปรี้ยวที่ที่บ้านเรามีเยอะช่วง ช่วงมะนาวเยอะก็สามารถเอามะนาวมา มามาหมักได้นะคะ เหมือนน้ำยาล้างจานกลิ่นมะนาวเนาะก็สามารถใช้มะนาวก็ได้นะคะค่ะเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะจากที่เมื่อกี้มันหนืดๆเติมไปเติมน้ำด่างน้ำเกลือน้ำหมักจนครบทุกขั้นตอนนะคะที่แบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะเขาก็จะเกิดฟองอยู่แล้วนะคะจาก เอ็น เจ็ดสิบ ที่เราใส่เข้าไปกวนจนเขาเป็นน้ำตัวนี้เขาก็จะไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่แล้วค่ะก็จะเป็นน้ำแบบ อย่างนี้นะคะแบบนี้เลยแต่เขาก็จะมีฟองนั้นถ้าเราไม่อยากให้ฟอง เข้าไปอยู่ในแกลลอนของเราเราก็แค่ปล่อยเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะปล่อยเขาไว้แค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฟองเขาก็จะค่อยๆยุบไปเองค่ะที่เหลือเราก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะสามารถใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงสมุนไพรนะคะเป็นแปลงผักที่เราผสมผสานนะคะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรมีไม้ดอกมีไม้ประดับนะคะเพื่อให้มีความหลากหลายของพืชพันธุ์อยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันนะคะ